ทำสามขั้นตอนนี้ก่อนก่อนที่จะเริ่มหยอดแป้ง ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดไฟเตา แบบนี้และปรับไฟอ่อนๆเท่าหัวไม้ขีด ขั้นตอนที่สองเช็คความร้อนของเบ้า เอาน้ำฉีดไปที่เบ้าแบบนี้และดูที่ขอบๆถ้าน้ำวิ่งเป็นเม็ดๆและค่อยๆแห้งนั่นคือความร้อนพร้อมหยอดแป้ง ขั้นตอนที่สามเช็คความร้อนของเบ้าได้ที่แล้วก็ให้ทาเนยหรือน้ำมัน ให้ทั่วเบ้า ทาบางๆ เงาๆไม่ต้องทาให้เยอะให้เยิ้มจนเกินไป แบบนี้ พอทาเสร็จแล้วก็หยอดแป้งได้เลยนี่คือสามขั้นตอนต้องทำก่อนที่จะเริ่มหยอดแป้ง